ตราประจำพระองค์รูปพระจุฑามณีประดิษฐานเหนือพานแว่นฟ้ามีพระเศวตฉัตร7ชั้นประกอบสองข้าง และพระราชลัญจกรรูปพระนารายณ์ทรงปืนใหญ่ มีล้อประจำตำแหน่งอย่างใหม่เพื่อให้สมพระเกียรติยศสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิศเรศรังสรรค์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ที่สองในรัชกาลที่สี่ นามพระราชวังโปรดให้เรียกว่าพระบวรราชวังมีพระมหาปราสาทคือพระที่นั่งคชกรรมประเวศเช่นเดียวกับพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจสมกับที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยทุกประการ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย